ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดู
กินเบิดเลยนะไต
เบิ้งเป็นแบบหนาส้มๆแห้งมาได้กินข้าวพี่น้องค่ะกินข้าวแบบเอ่ออาริตันบิดอาริตันบอยนะคะกับตำบักหุ่งแล้วก็แกงหน่อไม้นะคะหน่อไม้สดอุ๊ยยังเขาขึ้นเยอะค่ะ
อ้อมหัว อ้อมหัว
ออมหวกน้ำเด้อพี่น้องเด้อเห็นอยู่บ่นี่ออมหวก นะคะ ให้ของว่างหน่อยเด้อ
จ้า
แนวกินก็หลายข้าวเหยื่อแห้งวะ
ข้าวแข็งต้องอุ่น
ข้าวแข็งแห้ง แข็ง แข็งสุดๆได้ปะ แกงหน่อไม้น้ำนะคะ แล้วตัวหมูอีหยังจ้ะ ไม่หรอ
หืม
หมูอีหยังไงอยู่ หืม
เออ
หมูอีหยัง
หมูหมูหนึ่งไหมเจ เอามากินที่แหละหั่นเอามากินจำตัวน้องไปกิน
มันทำอะไรอยู่
อืม
หมูหนึ่ง เอาแบบไหนไม่เงี้ยนะ
ผู้ใดมาให้หัวใจ หึ
หมูมาหนังติดไขมันยัง
เจ็บท้องในบาด
ติดไขมันนำ
ที่เขาปากมาไว้ไกลๆนะที่
หึ
เขาปากไว้ไกลๆนั่น
เวลาอาบ
ใช่ค่ะ ผมว่า
มึงมึง มือมือมือมันเห็นมันเห็น มันเห็นมันสิเอ้ยอย่างที่
ขาย
สิมาดิ ถามมานะ
อีแก่
เออ
อ๋อ
อุ้ยหัว
เออเฮีย
มันจะกาศเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืมแซ่บไปตำบักหุ่งเนาะ
บรรยากาศเป็นยังไง
อืมอืมเพิ่นมาแสดงความคิดเห็น เฮ้ย ไม่กิน
เออ น้ำปัก คือทั้งปากกินอะไร
น้องพี่น้อง
เอาน้ำปักน้ำปัก
หัวเลยเจบ่เห็นหน้าเธอเลย
บ่เห็นหนักบ่เป็นอย่างนั้นไม่น้องเนาะ อืม
เน้นท้องแต่มื้อคืนมันว่ะ กูกินได้เสย
มันคืออีแขมันคือร้านอาหาร
ผมเข้าปาก อืมแซ่บปะ หมูนะคะพี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ หน้าส้มส้มพี่น้อง มาแต่เขาค่าย ตากแดดตากหน้า
เฮ็ด เฮ็ดหยังตำบักหุ่งบ่
อืม
คือความตัว
อันนี้ใบอีหยังก่อน
ผักขะยาใบผักอีหินบ่
ใช้จอ
ผักอีหยัง ผักกันจอง
มันอยู่ในหนัง
อืมอยู่ในห้วยบ่
เดี๋ยวเขาจะเอามากินด้วยกันละหมาดตำบักหุ่ง
แซ่บเบิดตำบักหุ่ง
เฮ็ด เป็นจะมือบอกจอย
หึ
เป็นจะมือมึง
อืม แซ่บป่ะ
หวานแต่ชูรส
อืมน่าอร่อยแต่ก็แซ่บ
เขาแข็งแห้งมั้ย
อืม
เมื่อไหร่อ่ะมันยัง
เขาไม่หลวน
ฮะ
เขาไผ่ก่อน
เขาเก่า แต่บ่กินของใหม่ ก็ไม่ใหญ่อะไร
หึ
ก็ไม่ใหญ่นะคะ
หาบ่
อืม ไม่ใหญ่ไม่จะกินค่ะ
เอา
อืมไม่สงสารเพิ่งเห็น
ไม่ใหญ่บ้าน
มันก็เป็นแบบมันน่ามาเห็นเนาะมันต้องอัดจนเนาะเนาะไปเลยบ๊ายบาย